ครับ มา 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 มาสี่เข้านะ ตัวนี้ อันนี้เป็นเบรกเกอร์นะเบรกเกอร์ของที่สี่เข้านะปั๊บเอาเบรกเกอร์ขึ้นก่อนขั้นเล็กเนาะเอาเบรกเกอร์ขึ้นก่อน ตะแกรงสีเข้านี่นะครับ กระบะตะแกรงนะครับผม ตัวเนี้ยแยกออกมา แยกข้าวเม็ดงามๆอันนี้จะเป็นข้าวเม็ดหัก เขาเปลี่ยนอยู่ข้างนี้เด้อนี่เขาเปลี่ยนนะเขาเปลี่ยนข้างนี้ ก็ที่ใช้งานปุ๊บให้เสียบปลั๊กก่อน เสียบปลั๊กเช็คไฟเช็ค ว่าตัวเนี้ยเครื่องสี่เขาเฮ็ดงานดีบ่ เฮ็ดงานคล่องตัวบ่มอเตอร์มีแหงขับดีบ่ ถ้ามอเตอร์มีแหงขับไปอย่างเสร็จปุ๊บเขาเข้ามาเตรียมไว้ ตักใส่ให้มันเต็มไว้เปิดตัวนี้ทีละน้อย ให้เปิดทีละน้อยว่า ตัวเนี้ยเขาจะเปิดไปเลย โมเมนให้ไปดึงครั้งเดียวเบิดเด้